สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนเช้าๆของวันนี้นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับ อากาศดีมากเลยเนาะวันนี้นะครับ พาลักกี้ออกมาเดินเล่นก่อนดีกว่านะครับ วันนี้เนาะ เพราะว่าหลังจากฝนตกก็ไม่ได้เดินเล่นนะครับ วันนี้รู้สึกลักกี้จะเดินเร็วมากๆเลยนะครับ วันนี้ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้าๆอากาศเย็นๆครับวันนี้นะครับพ่อควานก็ตัดหญ้ามาเร็วเนาะ เดินเล่นหาของกินไปด้วยนะครับวันนี้ แวะก่อนครับ แวะก่อน แวะหาของกินก่อน มีของกินไหมมีของกินไหม ไม่มีเลย จะเดินต่อแล้วนะครับตอนนี้ ไปไหนครับ หาของกินก่อนเพราะว่าหาของกินก่อนนะครับ ไม่เอาแล้วเดินไปต่อดีกว่านะครับ จะหาของกินหรือหายางรถก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เดินเร็วมากๆเลยตอนนี้ ไม่ยอมหยุดแล้วครับถ้าไม่ยอมหยุดแล้วนะครับ ไปนู่นแล้วครับ หยุดรอก่อนนะครับหยุดรอพ่อควานก่อนนะครับ ไปต่อแล้ว พอจะแซงก็เดินต่อเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้วิ่งนั่นเหนื่อย ออกกำลังกายตอนเช้าๆทุกๆวันเนาะ อากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ อากาศฝนไม่ตกนะครับแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วยเนาะวันนี้ สาวสวยของเราก็หาแต่ของกินนะครับ หาอย่างรถด้วยหาอย่างรถด้วยนะครับ อันนี้ต้นไผ่ลักกี้มากินต้นไผ่ก่อนเร็ว ไปไหนแล้วนู้น จอดก่อนครับ จอดก่อนเล่นก่อนครับ เล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ยาก็ไม่กินเลยห่วงแต่ยางรถเลยเนาะ จะได้สักกี่ล้อเนาะวันนี้ ไปไหนต่อแล้วเนาะ ไปไหนแล้วครับ กลับแล้วเหรอลักกี้ กี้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  มานี่เร็ว วนไปวนมาอยู่ได้โอ้ยหาแต่ยางรถเลย นี่หญ้าเขียวๆเลยลักกี้กินก่อนเร็ว สงสัยอยากได้ยางรถอีกหรือเปล่าเนาะไม่ยอมกินหญ้าเลยเนาะตอนนี้ นี่ก็เป็นวิวสวยๆของเมืองภูเก็ตนะครับมองลงไปข้างล่างก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของ นักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะ ออกเดินต่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เดินพักไปเรื่อยๆนะครับหายางรถก่อนเนาะ จะไปถึงไหนก็ไม่รู้ครับนู่น หากล้วยป่ากินดีกว่าตอนนี้ เดินไปแล้วครับนู่น ใส่จะเดินขึ้นเขาแล้วครับวันนี้ ออกแรงหน่อยครับวันนี้นะครับออกแรงออกกำลังกายนะครับวันนี้เนาะ ออกเดินขึ้นเขาเลยนะครับ หาของกินหากล้วยกินด้วยเนาะวันนี้นะครับอากาศเย็นดีนะครับ ไม่ยอมไปแล้วไม่ยอมไปแล้วค่ะหาของกินอยู่นะครับ ไป <coughs> ไปถึงไหนเนาะ เหนื่อยแล้ว ก่อนก็เดินมาก่อนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แสงแล้วครับแสงแล้วครับนู่น ขึ้นไปไหวหรือเปล่าลักกี้เหนื่อย เอาจอดหาของกินก่อนเร็ว ไม่ยอมกินหญ้าเลยเนาะวันนี้ อ้าวหาของกินก่อนลองท้องก่อนนะครับเข้าป่าทั้งทีต้องมีของกินด้วยเนาะ นี่เป็นทางเดินเล่นประจำของลักกี้นะครับ จะเข้าป่านะครับตอนนี้เนาะ ไม่ยอมขึ้นไปแล้วจะไปไหนต่อเนาะ สงสัย กลัวพ่อควานไม่ไปด้วยนะครับไม่ค่อยเดินไปเท่าไหร่เนาะ กลัวควานหายหรือเปล่าลักกี้ไม่ยอมเดินไปเลย ไป หยุดอีกแล้ว อ้าว หยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้ว ไม่เดินแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเดินแซงดีกว่านะครับ ไป อ้าว ไปถึงไหนวันนี้ หาของกินก่อนเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มีหญ้ากินนะครับ อ้าวกินหญ้าก่อน ขึ้นมาสุดแล้วครับตอนนี้นะครับสูงแล้วเนาะ วันนี้หาเลาะกินหญ้าข้างทางไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับเลาะกินหญ้าก่อนนะครับ กินเต็มคำเลยนะครับตอนนี้นะครับหญ้าเขียวชอุ่มมากๆเลยครับ ฝนตกนะครับฝนตกหญ้าก็จะขึ้นเขียวมากๆเลยนะครับพาน้องมากินหญ้าข้างทางไปก่อนนะครับวันนี้เนาะ อ้าวหิวแล้วขอกินก่อน กินตามสบายเลยนะครับ ฝนก็ไม่ตกด้วยนะครับวันนี้อากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ อิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่มนะครับ เรากินหญ้าข้างทางไปเรื่อยนะครับ หญ้าก็ขึ้นเขียวชอุ่มมากๆเลยนะครับตอนนี้เนาะ อร่อยมากลักกี้บอกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับตอนนี้ สงสัยพอหรือยังครับโอ้ย หาแต่ยางรถเลยเนาะ กินหญ้าไปก่อนนะครับยืนกินหญ้าไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องเดินกลับแล้วนะครับ เดินมาไกลแล้วนะครับวันนี้ เดินตามมาแล้วครับ สาวสวยของเราเดินตามมาแล้วนะครับ วิ่งไปก่อนแล้วตอนนี้ ไปถึงไหนเนาะ หายางรถไม่เจอหายางรถไม่เจอวันนี้ ได้ล้อเดียวนะครับ ไปแล้วครับนู่นกลับไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เดินกลับแล้วครับ ตอนนี้ จะไปถึงไหนเนาะวันนี้ ตุยนุ้ยไปเลยนะครับนู่น <coughs> ปีนเขากินต้นกล้วยอีกแล้วครับ หาของกินไปก่อนนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปของน้องลักกี้ในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดูลักกี้ทำอะไรครับนู่นครับ อ้าวคันคันคันเล่นดินแล้วครับ เล่นดินใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณมากครับ